ปัญหาต่างๆที่ถูกพวกคุณซุกซ่อนหรือเก็บกดเอาไว้กำลังทยอยโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว พวกคุณกำลังเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษอีกช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ความเป็นไปได้ต่างๆของโลกจะได้รับอิทธิพลจากพลังงานของเอกภพอย่างมากมาย และพลังงานของเอกภพที่ว่านี้ก็ไม่ใช่แรงดึงดูดทางโหราศาสตร์แบบทั่วๆไปอีกด้วย ดังนั้นมันจึงจะทำให้เกิดการชำระล้างแบบพิเศษ และแบบเข้มข้นรุนแรงขึ้นด้วยเหตุการณ์ต่างๆของโลกใบใหม่นี้ ฉะนั้นสิ่งใดที่พวกคุณเรียกกันว่าเงามืดหรือด้านมืดที่ถูกเก็บกดเอาไว้ มันจึงกำลังทยอยโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวของประสบการณ์ชีวิตของพวกคุณ และของโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณ ที่จะทำให้พวกคุณเกิดความไม่พอใจ หรือวุ่นวายใจขึ้นเป็นระลอกระลอกตามไปด้วย แต่ไม่ว่าพวกคุณจะสามารถอธิบายได้หรือไม่ก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันเป็นไปก็เพื่อให้พวกคุณได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับพวกมัน ได้มองเห็นพวกมัน และได้ลงมือจัดการกับพวกมันต่อไป ดังนั้นปัญหาต่างๆที่พวกคุณซุกซ่อนหรือเก็บกดเอาไว้ จึงกำลังทยอยโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว รวมถึงปัญหาความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือความผิดในอดีตทั้งหลายที่อาจถูกพวกคุณซุกซ่อนเอาไว้ อยู่มาจนถึงบัดนี้ ก็จะโผล่ขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิวในช่วงเวลานี้ด้วย เพื่อให้พวกคุณได้รับผิดชอบกับการชำระล้างพวกมันออกไป ดังนั้นมันจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการเข้าใจผิด เป็นช่วงเวลาแห่งการตอบโต้อย่างรุนแรง เป็นช่วงเวลาแห่งมายาการ และเป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งการเก็บกดได้มาจนถึงขีดสุดของมัน จนไม่สามารถที่จะถูกเก็บและกดเอาไว้ได้อีกต่อไป และเกิดการตีกลับอย่างรุนแรงด้วยความไม่พอใจ ซึ่งมันอาจจะแสดงออกมาในรูปแบบของการระบายความอัดอั้นตันใจออกมาอย่างรุนแรง และอาจถึงขั้นระบายออกมาอย่างไม่เหมาะสมก็เป็นได้ เพื่อบีบคั้นให้พวกคุณได้ปลดปล่อยสิ่งที่เคยถูกเก็บกดเอาไว้ ให้อยู่แต่ในเงามืดออกไป